เป็นไงเสือ หืม เป็นไงมึงเห็นกูนอนยังไงมึงก็นอนตามเนี่ยนะ เหรอ ฮะ มึงก็นอนตามเนี่ยนะ อืม อะไรวะเห็นนี่นอนตามก็นอนตามเออ อืมอะไรมึง มึนจริงๆนะมึงเนี่ย บอกให้หวัดดี ก็ไม่หวัด นอนจริงๆ เห็นคนนอนท่าไหนก็จะนอนตามเออแปลก อืมอืมอืม เดี๋ยวขาด